สวัสดีครับ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มาพร้อมมุมมองของกูรูเกาจิ้งนะเขามองมวยไทยเจ็ดสีไปในทิศทางใด วันนี้มาพร้อมเรท เรทเนี่ยหงแดงวิเคราะห์เรทกับโชคโคราชนะ วันนี้มีมุมมองของกูรู แล้วก็มีมุมมองของหงแดงเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยนะ มวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่หนึ่ง คู่หนึ่งก้องสนั่นสอเทียนโพ เจอกับพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์หนึ่งร้อยสิบสาม นี่คือคู่ชิงอันดับสามมวยรอบปูนเสือตัวที่ ยี่สิบสี่ นะ ก้องสนั่นนี่สิบหกจากกระบี่ขณะที่พลายพยัคฆ์สิบหกจากระยอง เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะ เอฟ ซี เรทเปิดเนี่ยก้องสนั่นต่อ ห้าสี่ กูรูเขามองไปที่ก้องสนั่น ก้องสนั่นนี่เป็นมวยซ้ายนะ ไฟเตอร์เปิดเกมรุกได้รับได้ เป็นมวยแข้งซ้ายจัดจ้าน หมัดซ้ายดีศอกซ้ายคม ซิกเนเจอร์เข่าในคือทีเด็ด ขณะที่พลายพยัคฆ์ พลายพยัคฆ์นี่ขวาเปิดเกมนะ ไฟเตอร์ร้อนแรงขาแลกขาลุย ประเภท บูดุดัน เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว เดือดทุกอนู มวยคู่นี้วันนี้นะ หงแดงชอบไปที่ก้องสนั่น วันนี้ชอบไปที่การยืนระยะของก้องสนั่น เข่าในที่เหนียวแน่น ยืนระยะดูดีกว่า วันนี้เบียดบทเบียดบท มวยคู่นี้เบียดมากๆ วันนี้ก้องสนั่นก็มีโอกาสเพลส ขณะที่พลายพยัคฆ์ก็มีโอกาสวิน มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ก้องสนั่นนะ ซื้อไปที่การยืนระยะ ซื้อไปที่ลูกเข่าใน ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ มาที่คู่สอง คู่สองนี่ยกเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอเกาะเต่ากระเป๋าลิกี้หนึ่งร้อยยี่สิบสามขึ้นมาชกเป็นคู่สอง เรทหน้าเรทเปิดเดชเพชร ต่อสิบเก้า เดชเพชรเนี่ยยี่สิบสี่จากสุราษฎร์ธานีขณะที่เกาะเต่านี่ยี่สิบเอ็ดจากเสลภูมิร้อยเอ็ดเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งนะเป็นเกาะเต่าชนะน็อกในยกที่สามก่อนหน้านั้นนะสองยกแรกเป็นเดชเพชรเตะเลี้ยงเลยเตะ ไปเตะมาเตะไปเตะมาสุดท้ายนะเจอเกาะเต่าบวกสายเปรี้ยงหล่นให้กรรมการนับแปดยกสองนับแปดอีกครั้งหนึ่งโอ้ทำท่าจะไม่รอดระฆังหมดยกพอดีขึ้นมายกสามนะเดชเพชรเดินสาดแข้งขณะที่เกาะเต่านี่ดักบวกซ้ายบวกซ้ายสาดแข้งเกาะเต่าก็จะไปเหมือนกันจะไปแหลมไม่ไปแหลมแต่เดชเพชรเนี่ยโดนซ้ายตรงหล่นให้กรรมการจับแพ้ในยกที่สามมาครั้งนี้ครั้งนี้หงแดงมองว่าดูจาก การพูดของเสี่ยโบ๊ทโปรโมเตอร์โบ๊ทบอกว่าวันนี้เดชเพชรค่อนข้างพร้อมมากๆนะ เดชเพชรค่อนข้างพร้อมมีแข้งขวาดีแข้งขวาหนักแรงหมัดหนึ่งสองออกได้คมวันนี้นะวันนี้เลทเปิดเดชเพชรต่อสิบเก้าวันนี้หงแดงมองว่าแผลกลางวันไม่ไม่น่าจะมีปัญหาชกกันพิธีพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย ร้อย ยี่สิบสาม เกาะเต่าเนี่ยพักหลังดูว่ากรอบนะ โดนมากๆไม่ได้เหมือนกันแต่มีดีที่หัวจิตหัวใจแล้วก็ลูกบวกมีหมัดซ้ายที่เป็นทีเด็ดวันนี้เดชเพชรจะต้องไม่บวกนะเตะเลี้ยงไปเรื่อยทีบเตะขวาทีบเตะขวาขณะที่เกาะเต่าเดินเข้ามาก็ถีบวางแข้งถีบวางแข้งวันนี้ถ้าเดชเพชรทำได้วันนี้มีโอกาสวินสูงแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้นะไปแลกไปลุยกับเกาะเต่าเนี่ยการแลกการลุยกับเกาะเต่าถือว่าเป็นหายนะ วันนี้เดชเพชรนะจะต้องไม่แลกไม่ลุย วันนี้จะต้องชกตามเกมของตัวเองแล้วก็จะเบียดเฉือนชนะเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ได้แบบเบียดเบียดเลทเปิดนะเลทเปิดเดชเพชรต่อสิบเก้าโอ้โหเบียดเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตกูรูเขามองไปที่เดชเพชรหงแดงก็มองไปที่เดชเพชร มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือเจออาเล็กจิตเมืองนนท์หนึ่งร้อยสี่สิบห้าโอ้โหมวยคู่นี้แม่เจ้าวันนี้เวทพิกัดอยู่ที่อาเล็กจิตเมืองนนท์เลทเปิดนะอาเล็กต่อสิบเก้านะอายุเท่ากันเลย เอฟ ซี มวยคู่นี้ก้องศึกยี่สิบสี่จากไทยแลนด์โคราชขณะที่อเล็กยี่สิบสี่จาก เอ ซี มิลานอิตาลีโอ้โหเข่าในอาชีพด้วยกันทั้งคู่นะ เป็นประเภทเข่าในเข่าแหลมแทงเจ็บก้องศึกเนี่ยอดีตแชมป์ร้อยสามห้าช่องเจ็ดนะซ้ายเข่าในอาชีพขณะที่อเล็กนี่ครบเครื่องหลากหลายเข่าในก็อาชีพได้เหมือนกัน มวยคู่นี้ ล่าสุดนี่นะ ก้องศึกแพ้ไซเบอร์หรือว่ารุ่งจิตโอ้โหวันนั้นฉูมากวันนั้นมาบวมปกติต่อยร้อยสามหกถึงสี่สิบโอ้โหวันนี้มาต่อยร้อยสี่ห้าโอ้โหวันนี้ฉุใหญ่ ขณะที่อเล็กเนี่ยล่าสุดเสมอเพชรผู้ไทย อบจนครพนมวันนั้นก็มองว่าตัวเองชนะ แต่ก็เสมอก็ถือว่าสวยอ่ะสุดท้ายเสมอ ว่ามวยคู่นี้ฟอร์มคนละเรื่องวันนี้นะอเล็กหงแดงมองว่าดูดีกว่าอเล็กเนี่ยเข่าในอาชีพเยอะหลากหลายสรีระรูปร่างดีเวทพิกัดที่เป็นธรรมชาติสุดๆถือว่าเป็นเวทของอเล็กจิตเมืองนนท์วันนี้อเล็กจิตเมืองนนท์ จะ ต้อนตื้อเฉือนชนะก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือสนุก มาที่คู่เอก คู่เอกชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบสี่อนันตชัยลานนาวอเตอร์สายเจอยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนหนึ่งร้อยสิบสามเลทเปิด อนันตชัยต่อห้าสามไม่ใช่นะเลทเปิดเนี่ยเลทเปิดยอดเหล็กแหลมต่อห้าสามให้ เอฟ ซี แก้ข่าวเลทเปิดยอดเหล็กแหลมต่อห้าสามอนันตชัย ครบเครื่องหลากหลายนะเป็นมวยขวาแข้งขวาพลิ้วสมองมวย ไอ คิว ดีขนาดที่ยอดเหล็กแหลมสรีระรูปร่างดีเข่าแหลมแทงเจ็บเป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย มวยคู่นี้อายุ ใกล้เคียงกันมากๆอนันตชัยดูว่าแก่กว่าสิบเก้าขณะที่ยอดเหล็กแหลมสิบแปดเป็นการดวลกันระหว่างจังหวะฝีมือชนจังหวะฝีมือขวากับซ้าย วันนี้ ยอดเหล็กแหลมในมุมมองของกูรูเขามองว่าดูดีกว่าเลทเปิดมายอดเหล็กแหลมต่อ ห้าสาม มุมมองของหงแดงหงแดงก็ยังมองว่ายอดเหล็กแหลมดูดีกว่าดูเหลื่อมกว่าวันนี้ยอดเหล็กแหลมจะเบียดเฉือนชนะอนันตชัยลานวอเตอร์ไซด์ เบียดเบียดนี่คือคู่เชงมวยรอบปูเสือตัวที่ยี่สิบสี่ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งก้องพยัคฆ์สอเทียนโพ วันนี้ยืนระยะดูดีกว่านะวันนี้รูปร่างใกล้เคียงยืนระยะดูดีกว่า ในเหนียวแน่นกว่าจะเบียดเฉือนชนะอนันตชัยลานาวอเตอร์อนันตอาจจะเบียดเฉือนชนะพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพรานาราย สนุกส่วนชอบสองวันนี้หงแดงชอบไปที่เดชเพชรวันนี้มองว่าเดชเพชรแข้งขวาจัดจ้านมากหนึ่งสองฮิตฮอตหนึ่งสองออกได้ดีมากหนึ่งสองนี่คือหมัดนะ เอฟ ซี ส่วนแข้งขวายาวๆนี่ออกได้จัดจ้านวันนี้น่าจะเตรียมทาง เตรียมอาวุธมาดีฟอร์มดีมากๆวันนี้จะเบียดล้างตาเฉือนชนะก่อเต่ากระเป๋าลิงกี้เบียดเบียดชอบสามวันนี้แน่นอนชี้ชัดไปที่อเล็กจิตเมืองนนท์ ถือว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสายวันนี้อเล็กได้เปรียบในเรื่องของ อ่าเวทพิกัดนะดูว่าใหญ่ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือส่วนชอบสุดท้ายวันนี้ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลม ชอบไปที่สรีระรูปร่างวันนี้ดูว่ายอดเหล็กแหลมดูสรีระรูปร่างทางมวยได้เปรียบ อาวุธดูว่าหนักแรงกว่าวันนี้อัน ยอดเหล็กแหลมจะเบียดเฉือนชนะอนันตชัยลานวชัยวอเตอร์ไซด์ซิลแชมป์ร้อย สิบสามปอนด์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบสี่ ได้เป็นผลสำเร็จ ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยกันทุกคนอย่าลืม เข้าถูกบังเอาสองข้างนะ เอฟ ซี ถ้าต้องการข้อมูลดิบช่างก่อนชกตามได้ขอบพระคุณที่ติดตามวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ